ถึงธุรกิจบ้างน้ำพริกเป็นยังไงบ้าง6
ได้ค่ะ
ปีที่ผ่านมา
6 ปีที่ผ่านมาถือว่าเหนื่อยแสนสาหัสมากๆนะคะ แต่เป็นความเหนื่อยที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
คุ้มค่าในที่นี้มันไม่ใช่เรื่องเงิน แต่มันคุ้มค่าในเรื่องของความรู้สึกและจิตวิญญาณเราในการที่เราค่อยๆก้าวไปทีละ step จริงๆอะค่ะ จากแบบน้ำพริกที่ทำด้วยมือเราจากกระทะใบเดียวอย่างเงี้ย วันนี้มันเติบโตขึ้น จากทำได้วันละประมาณแบบไม่ถึง100กระปุก วันนี้เราทำได้เป็นพันกระปุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โรงงานเลย
ถูกต้องก็คือจริงๆมันยังไม่ได้เป็น feel แบบโรงงานจ๋าค่ะ มันจะเป็นกึ่ง เหมือนครัวกลางที่เรามีการจัดระบบระเบียบ
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานเลยแหละเอางี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเร็วๆนี้เรากำลังจะได้อย.เนาะแล้วเราก็จะมีการพัฒนาคุณภาพสินค้าเราก็เข้าร่วมกับทางมอเกษตรในการพัฒนาสินค้าของตัวเองตลอดค่ะ
คือตั้งใจจะเอาอาชีพนี้เป็นหลักเป็นแหล่งเลยบั้นปลาย
คือตอนแรกเนี่ยเราสนุกกับการทำน้ำพริกแล้วมีคนกินแล้วอร่อยตอนหลังๆเราก็เริ่ม
ค่ะ
มีเป็นเขาเรียกมีความเป็นธุรกิจมากขึ้น
อา
แล้วตอนนี้วัตถุประสงค์ในการที่เราทำต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแล้ว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการที่เราเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วคำว่าน้ำพริกอ่ะมันถูกประเมินต่ำมาโดยตลอดเลยอะค่ะมันไม่เข้าใจว่าทำไม
จากใครคะ
จากคนทั่วไปที่ทาน
โดนเราโดน feedback ไม่ดีเหรอ
เพราะว่า ไม่ประเมินต่ำในที่นี้หมายถึงว่าเวลาคนได้ยินคำว่าน้ำพริกก็จะรู้สึกว่าเป็น
อา
low cost มันเป็นแบบอาหาร low คือจำเป็นที่
ไม่ใช่ครีมโลชั่น
มันไม่จำเป็นต้องแบบราคาแพงหรืออะไรแต่จริงๆแล้วเราสามารถพัฒนา product ของเราให้มันดีขึ้นให้มันพรีเมียมมากขึ้นได้โดยที่รสชาติอะไรต่างๆยังคงเป็นธรรมชาติอยู่จริงๆมันเป็น เมนูที่ทำได้แบบ กว่าจะได้มันยากนะมันค่อนข้างซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพัฒนาสินค้าของไทยหรือว่าน้ำพริกที่มันเป็นมรดกของเราเนี่ยอยากจะทำให้มันแบบเติบโตไปมากขึ้นเท่าที่เราจะทำได้
อันนี้คืออุปสรรคที่เราเจอใช่ไหมพี่ฝ้าย
ใช่ค่ะอุปสรรคที่เราเจอคือเรื่องนี้ด้วยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า เราอยากจะทำให้น้ำพริกยังคงเป็นรสชาติเหมือนที่ทำใหม่ๆเหมือนแม่เหมือนยายเราทำให้กินเวลาทำแล้วกินเลยมันจะอร่อย
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านแล้วก็อย่างหนึ่งเวลาที่น้ำพริกมันต้องมีการแบบอยู่นานขึ้นหรืออะไรขึ้นรสชาติมันอาจจะไม่อร่อยเท่าเดิมเราก็คิดว่าทำไมน้ำพริกที่เก็บได้ เขาเรียกว่าน้ำพริกที่อายุเก็บนานๆมันต้องไม่อร่อยเท่าน้ำพริกที่ทำใหม่ๆเราจะพยายามทำให้มันเก็บได้นานขึ้นด้วยแล้วก็ยังรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
จริงๆตอนนี้มันลงตัวหรือยังคะ
ค่อนข้างลงตัวค่อนข้างลงตัวเลยนะคะแต่จริงๆทุกวันนี้ เราเรียนรู้อย่างหนึ่งคือพอเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันไม่มีคำว่าพักมันไม่มีคำว่าหยุดเวลาเราอยู่ในวงการบันเทิงมันยังได้แบบเลือกว่าเราจะหยุดวันไหนพักวันไหนแต่อันนี้มันทำงานเหมือนแบบแทบจะ24ชั่วโมงอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเรามีโอกาสที่จะทำแล้วเราจะทำมันให้ดีที่สุด
แต่ตอนนี้คุณแม่ต้องเริ่มพักแล้วนะเพราะจะมีเบบี
ใช่ กลายเป็นว่าตอนนี้พอยิ่งรู้ว่ากำลังจะมีลูก ก็ยิ่งทำงานหนักเพราะว่ามันเหมือนเราอยากจะเซตทุกอย่างให้มันลงตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝ้ายว่าอยู่ที่ balance อย่างวันนี้ก็สามารถเอาตัวเองออกมาแบบดูละครเวทีได้อะไรอย่างเงี้ย